สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นนายวันวันนะครับ วันนี้ถ้าใครจำได้เนาะ ก็สัปดาห์ที่แล้ว ทองคำโดนเทตลอดต่อเนื่องเลยนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะครับ มีย่อตัวนิดนึงวันพฤหัส ก็ เราคุยกันแล้วว่า Divergence เกิด สาม รอบเนี่ย โดนเท ถ้าโดนเทเนี่ย โดนหนักแน่ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อว่าหลังจากที่เขาโดนเทไปแล้วเนี่ย ในสัปดาห์หน้าเนี่ย ทิศทางของทองคำจะสามารถย้อนกลับขึ้นไปได้บ้างหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีสกุลเงิน EURUSD เหมือนเดิม จะพยายามใช้เวลาไม่เยอะทุกครั้ง ก็เกือบเกือบยี่สิบ นาทีทุกทีนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูบทวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับ เราทบทวนข่าวกันนิดนึงก่อนนะ ในสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้ไม่ได้เป็นสัปดาห์ของ ดอลลาร์นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเป็นสัปดาห์ของยูโร ของยูโรนะครับ จาก Monetary Policy สรุปว่า คิว อี Tapering ของยูโรโซนน่าจะยังไม่เกิด อันนี้คำยืนยันของธนาคารกลางของ อี ซี บี นะครับ แล้วตัวเลขของอเมริกา ดอลลาร์ตัว พี พี ไอ สัปดาห์ที่แล้ววันศุกร์ออกมาดีนะครับ อันนี้เราเข้าใจตรงนี้ก่อนเนาะ ปกติ อี ซี บี ถ้าเขาจะปรับเปลี่ยนนโยบายอะไรเนี่ย เขาจะดูเฟดเป็นเกณฑ์ด้วยนะครับ ดังนั้น อี ซี บี จะไม่ค่อยเปลี่ยนอะไร ถ้าเฟดยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อันนี้อันนี้อาจจะ ก็อาจจะรอดูท่าทีเฟดในช่วงประมาณสัปดาห์ถัดจากนี้ไปอีกนิดนึงนะครับ สัปดาห์หน้ามีอะไรบ้าง สัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นสัปดาห์ที่น่าสนใจของดอลลาร์เลยแหละ เพราะว่า ตัวเลขอัตราเงินเฟ้อเนี่ย มันจะออกมาละที่วันอังคารนะครับ นี่เนาะ ตัว ซี พี ไอ ตัวนี้จะจะเป็นตัวเลขที่สำคัญนะ ถ้ามันยังสูงต่อเนื่องอยู่เนี่ย ในสัปดาห์หน้าก็อาจจะมีการพูดถึง คิว อี Tapering อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่ง ถ้าตัวเลขพวกนี้มันออกมาดีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวเลข ซี พี ไอ ของวันอังคารนะครับ รวมถึง วันพฤหัสด้วยเนาะ พวกตัวเลข Retail Sale อะไรพวกนี้นะครับ หรือ Philly Fed Manufacturing Index พวกนี้ ถัดจากสัปดาห์หน้าไปสัปดาห์ก่อนสิ้นเดือนเนี่ย มันจะเป็นประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี อีกรอบหนึ่งนะครับ นั้นถ้าตัวเลขพวกนี้ออกมาดีเนี่ย นักลงทุนอาจจะต้อง ติดตามผลวิเคราะห์ของพวกสถาบันการเงินต่างๆว่า คิว อี Tapering เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเกิดเร็วไหม แต่คำยืนยันของเขาคือ คิว อี Tapering น่าจะเริ่มเกิดปีนี้แน่ๆนะครับ เพียงแต่ว่าเขารอสัญญาณจากเฟดแล้วก็ ยอดเงินของการทำ คิว อี จะเป็นเท่าไหร่เท่านั้นเอง ซึ่งถ้าความชัดเจนตรงนี้มันมันมาเนี่ย ดอลลาร์มันจะแข็งค่าขึ้นแล้วก็มีแนวโน้มที่จะทะลุ แนวต้านเดิมของตัว Dollar Index ได้ด้วยนะครับ อันนี้เราจะจะต้องจับตาดูประเด็นนี้ด้วยนะ โอเค คราวนี้อาทิตย์นี้ไปเร็วนะ มาดูแนวรับแนวต้านของทองคำก่อนเนาะ เสร็จจากทองคำก็จะเป็น EURUSD นะครับ เอาแนวต้านก่อนนะ แนวต้านสัปดาห์หน้าให้ไว้ หนึ่งแปดศูนย์สอง หนึ่งแปดศูนย์สอง มันจะเป็นประมาณ high เดิมของสัปดาห์ที่แล้วเนาะ แล้วก็ หนึ่งแปดสองสาม หนึ่งแปดสี่แปด แล้วก็ หนึ่งแปดหกหก อันนี้ให้ให้แนวต้านเอาไว้ สี่ แนวนะครับ แต่คิดว่าทะลุ หนึ่งแปดสองสาม ได้นี่ก็เก่งแล้วเนาะ ผมมองว่าอย่างนั้นนะ ส่วนแนวรับนะครับ แนวรับเนี่ยหนึ่งเจ็ดเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดห้าแปด แล้วก็ หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ ให้ไว้ สาม แนวนะครับ ส่วนแนวแนวแนวที่สัปดาห์ที่แล้วให้ไว้ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เนี่ยหรือ หนึ่งเจ็ดเก้าแปด เนี่ยก็คือเขาโดนใช้งานไปแล้วทะลุไปแล้ว ก็เลยมาที่ตัวเลข หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก แทนนะครับ อันนี้คือแนวรับกับแนวต้านนะ ทีนี้คำถามก็คือแนวรับที่ให้ไว้เนี่ย หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดห้าแปด พวกนี้ครับ แนวไหนที่ผมมองว่ามันแข็งแรงกว่านะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก แข็งแรงระดับหนึ่ง แต่ว่าความแข็งแรงเนี่ยจะสู้ หนึ่งเจ็ดห้าแปด ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัว หนึ่งเจ็ดห้าแปด เนี่ยมันมี swing low swing high เยอะนะ อ่า หนึ่งเจ็ดห้าแปด คือเส้นนี้นะครับ มี swing low ตรงนี้ swing low ตรงนี้ swing low ตรงนี้ swing high ตรงนี้ swing high swing low แล้วก็ swing low ดังนั้นตัวแนวรับที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก ก็แข็งแรงระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นแนว Fibo ที่น่าจะมีการย่อตัวได้ แต่จะเยอะหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์เชิงลึกกันอีกทีนึงเนาะ แต่ว่าแนวรับที่แข็งแรงในมุมมองของผมเนี่ยคือ หนึ่งเจ็ดห้าแปด นะครับ แนวรับที่ให้ไว้เนี่ยก็กาง Fibo เหมือนเดิมนะครับ จากข้างล่างต่ำสุดที่เขาทำสวิงล่าสุดนะครับ ถึงสูงสุดตัวนี้เนาะแนว หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก เนี่ยเป็น Fibo สามสิบแปดจุดสอง นะครับมันแต่ว่ามันยังมาไม่ถึงนะเอ่อหนึ่งเจ็ดห้าแปด เนี่ยเป็น Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ โดยปกติโดยปกติทั่วๆไปความน่าจะเป็นนะครับ จากการที่มี Divergence ทั้งหมด สาม ครั้งเนี่ย การย่อตัวลงรอบนี้ของของทองคำเนี่ยผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะย่อถึงอย่างน้อยที่สุดประมาณ ห้าสิบจุดศูนย์ Fibo นะครับ หนึ่งเจ็ดห้าแปด อันนี้ผมเล็งไว้นะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้หมายถึงถึงในสัปดาห์หน้านะ มันอาจจะมาถึงแล้วก็มีการย่อสวิงขึ้นสวิงลง แต่ว่าโดยปกติ Divergence ขนาดนี้เนี่ยน่าจะย่อถึง ห้าสิบจุดศูนย์ ได้นะครับ ส่วนแนวต้านนะครับ แนวต้านในโซนนี้เนี่ยที่ให้ไว้ สอง แนวเนี่ย จริงๆมันมีแนวเล็กๆอยู่อีกแนวหนึ่งที่ไม่ได้เขียนไว้ให้นะ ก็คือตรงนี้นะครับ แนวต้านแรก หนึ่งแปดศูนย์สอง เนี่ยมันเป็น Fibo สามสิบแปดจุดสอง ใกล้เคียงกับ high เดิมตัวนี้ที่เขาทำไว้นะครับของ swing curve ล่าสุดตัวนี้เนาะ แล้วก็ หนึ่งแปดสองสาม เนี่ยมันเป็น Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับแต่ว่ามันจะมีแนวแนวต้านข้างบนที่น่าสนใจอยู่อีก สองแนวเล็กๆ ก็คือประมาณ หนึ่งแปดศูนย์แปด กับ หนึ่งแปดหนึ่งสี่ นะครับ คือหมายความว่าถ้าสมมุติว่าเขาสามารถที่จะ sideway ย่อปรับฐานขึ้นไปได้เนี่ยก็ Fibo ประมาณ หนึ่งแปดศูนย์แปด กับ หนึ่งแปดหนึ่งสี่ ก็จะเป็นแนวต้านเล็กๆที่น่าสนใจอีกแนวหนึ่งถ้า คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูโอกาสในการเข้าซื้อเข้าขายกันนะครับ เอาขา sell ก่อนนะ ขา sell เพื่อนๆที่ไม่ได้ ไม่ได้เข้าตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่เขาทำ Divergence เนี่ย ก็คงต้องรอให้เขาย่อตัวกลับขึ้นไป กลับขึ้นไปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาย่อถึงตรงนี้แล้วนะครับ หนึ่งแปดศูนย์สอง เนี่ย เป็นแนว Fibo สามสิบแปดจุดสอง แล้วเนาะ เมื่อกี้ที่ลากให้ดูนะครับ สวิงตัวนี้นะครับ เนี่ยคือเขาเขาย่อขึ้นไปถึง สามสิบแปดจุดสอง แล้วถ้าเพื่อนๆที่ได้ออเดอร์ตรงนี้หลังจากที่ตกรถไปเนี่ยก็ถือว่า พอโอเคนะครับ อันนี้คือขา sell นะครับ เอ่อถ้า ถ้าต่ำกว่านี้เนี่ย ขา sell คงไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยสวยแล้วล่ะ ยกเว้นว่าเขาจะสามารถ ทะลุ low ตัวนี้ลงไปได้นะครับ รอให้เขาย่อแล้วค่อยลงนะ อันนี้คือขา sell นะครับ ถ้าไม่ได้เข้าตรงนี้นะ แต่ถ้าเขาใจดีนะครับในสัปดาห์หน้าเนี่ยมันอาจจะเป็น sideway แบบนี้ก็ได้นะครับ sideway ขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันในสัปดาห์หน้ากันอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้คือขา sell โอกาสที่จะเข้า ถ้าไม่ใช่ สามสิบแปดจุดสอง ขา sell ก็คงรอที่ตรงนี้นะครับ ประมาณ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์แปด หรือ หนึ่งแปดหนึ่งสี่ ตามที่ให้แนวต้านเอาไว้ เป็นแนวต้านเล็กๆตัวนี้นะครับ ส่วนขา buy นะครับ ขา buy ถ้าเพื่อนๆเข้าตามแนวแนวรับเหล่านี้ หรือแนวรับเหล่านี้โดยที่ divergence มันยังไม่มาเนี่ย แนะนำให้เปิดสั้นก่อนนะครับ คือพอราคามันชนแล้วมันดีดขึ้นไปชนแนวต้านข้างบนเนี่ย ก็ปิดกำไรได้เลยนะครับ เพราะว่าอะไร มันยังไม่เหมาะที่จะเปิดออเดอร์แบบถือยาว เพราะว่าเรายังไม่เห็น divergence แม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ทีนี้โอกาสที่จะเห็น divergence สัปดาห์หน้ามีไหมคำตอบคือมีโอกาสเป็นไปได้นะ ทั้งถ้า time frame สี่ ชั่วโมงมันก็ก็น่าจะเป็นตัวนี้มีโอกาส ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าเขาสามารถที่จะ sideway แล้วก็ดีดทำ new low ตัวนี้ได้นะครับ ชนที่ Fibo สามสิบแปดจุดสอง ประมาณ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก เนี่ย divergence ใน time frame เอช โฟร์ ครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันน่าจะมาแล้ว เพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้แข็งแรงมาก เพราะว่ามันเป็น divergence ใน เอ็ม เอ ซี ดี ลูกเดียวกันนะครับ แล้วก็ถ้าจะเห็นชัดเจนมากขึ้นเนี่ยเพื่อนๆขยับ time frame ลงไปที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะ ตัวนี้นะครับจะเห็นชัดกว่านะครับ คือถ้าสามารถเข้าดีดทำ new low มาชนที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก ได้เนี่ย ตัว เอ็ม เอ ซี ดี มันก็จะเป็นอย่างนี้ ดังนั้น divergence ตัวนี้มันจะเป็น divergence ตัวที่ หนึ่ง สรุปก็คือขา buy นะครับ อย่าเพิ่งเข้าออเดอร์ถือยาว เพราะว่า divergence ยังไม่มานะครับ ทีนี้ลักษณะการเคลื่อนที่ของราคามันเป็นไปได้อีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าไม่สามารถที่จะทะลุ low ตัวนี้ลงมาได้นะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเขาอาจจะปรับฐาน sideway ขึ้นไปแบบนี้นะ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันเป็น higher low นะครับ มันอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากแต่มันเป็น higher low นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น higher high ใช่ไหมครับ ถ้าเขาดีดขึ้นไปอีกรอบหนึ่งก็เป็น higher high ครั้งที่ สาม แล้วก็ตัว stochastic ในกรอบ time frame หนึ่ง ชั่วโมงมันจะขึ้นมาข้างบนแทน ถ้าลักษณะการเคลื่อนที่ราคาขึ้น sideway เป็นแบบนี้ผมแนะนำว่า ให้รอเปิด sell จะเก็บออเดอร์ได้เยอะกว่านะ เพราะว่าลักษณะการขยับแบบนี้เนี่ยมันเป็นการปรับฐานใน time frame สี่ ชั่วโมง เพื่อที่จะเทลงมาใหม่นะครับ ดังนั้นถ้าเราขยับ กราฟไปดูที่ time frame สี่ ชั่วโมง อย่างนี้เราจะเห็นชัดเจนขึ้นว่า มันเป็นลักษณะของการสวิงปรับฐาน สวิงปรับฐาน แล้วสิ่งที่เพื่อนๆจะได้ก็คือตัว stochastic มันจะกลับขึ้นไป อยู่ข้างบน ถ้าเมื่อไหร่ที่ sto ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยค่อยๆเกลี่ยขึ้นไปอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เนาะ sideway ขึ้นอย่างนี้เนาะ มีโอกาสที่จะโดนเทแล้วก็ทำ new low ใหม่นะครับ อันนี้ให้ระมัดระวังนั้น ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟในสัปดาห์หน้าเป็นไปได้ สอง แบบ ก็คือทะลุ low นี้ลงมาทำ divergence เลยครั้งที่ หนึ่ง หรือ sideway ปรับฐานขึ้นแล้วก็ค่อยเทลงมาใหม่นะครับ คราวนี้เรามาดู EURUSD นะครับ ตัว EURUSD ผมให้แนวต้านในสัปดาห์หน้าเอาไว้ สาม แนวแบบนี้นะ แนวแรกเป็น หนึ่งจุดหนึ่งแปดห้าหก นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าศูนย์เก้า หนึ่งจุดหนึ่งเก้าหกห้าสอง ให้ไว้ สาม แนวก็แล้วกันเนาะ ถ้าสูงกว่านี้เนี่ยเดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆสงอยากจะทราบก็ เดี๋ยวจะตอบใต้คลิปให้กันแล้วกันนะครับ แต่เพราะว่า ขณะนี้ก็ถือว่าไกลพอสมควรแล้ว ส่วนแนวรับนะครับ แนวรับแรกเอาไว้ที่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดหก นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกสี่ ให้ไว้ สอง แนวนะ อันนี้เป็นแนวรับแนวต้านในกรอบ time frame day วันนะครับ สำหรับแนวรับเนี่ยมันจะมีแนวรับเล็กๆอยู่อีกแนวหนึ่งนะที่ผมไม่ได้ให้ไว้นะครับ คือตรงนี้ครับ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดแปดหก นะครับ อันนี้จะเป็นแนวรับอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ถ้าเพื่อนๆที่เป็น daytime trader สามารถที่จะใช้แนวรับตัวนี้ได้นะครับในการเข้าเทรดเนาะ เพราะว่ามันเป็นแนวซ้อนทับหรือ confluence กันที่ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ของ Major Swing ขาขึ้นตัวนี้ แล้วก็ Fibo หนึ่งสองเจ็ด ของ สวิงขาขึ้นเล็กๆ ที่เป็น minor swing ตัวนี้นะครับนั้นก็ แนวรับตัวนี้ก็จะเป็นแนวรับขนาดเล็กอีกแนวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ตัว EURUSD มันไม่เหมือนทองคำในกรณีที่ ราคาที่ดีดขึ้น ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย แล้วก็ก่อนที่จะโดนตบ sell ลงมาเนี่ยครับ เขาไม่เห็น divergence ใน time frame สี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมี divergence ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง เรื่อยๆ เป็นช่วงๆ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยชัดเจน ดังนั้น ถ้าเอาเทคนิคไปจับเนี่ย ในกรณีนี้เนี่ย EURUSD มันมีโอกาสเป็นทั้ง ขึ้นแล้วก็ลงเป็น V shape ไปเลย หรือ กรณีหนึ่งก็คือ อันนี้เป็นจะเป็นการย่อตัวเฉยๆ เพื่อที่จะ สามารถที่จะไต่ขึ้นไปได้อีกเพื่อทำ divergence ดังนั้นเวลาที่เพื่อนๆเทรด EURUSD ในสัปดาห์หน้าผม อยากให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าด้วยลักษณะของโครงสร้างราคามัน มันเป็นสวิงที่ยังไม่สวยในเชิงเทคนิคเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าเราดู Fibo ตัวนี้ เดี๋ยวให้ลากอันนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ขาขึ้นตัวนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยราคาเขามาโดนเบรกที่ Fibo สามสิบแปดจุดสอง จากการที่เป็นสภาวะ bullish ค่อนข้างจะแรงตัวนี้นะครับ ก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่า แค่มีการเทขายของ Market Maker เฉยๆนะครับ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่า จะเปิด sell ช่วงนี้เนี่ยก็ไม่ว่าจะเปิด buy หรือเปิด sell ผมว่า EURUSD น่าจะเก็บสั้นไปก่อนนะครับ เพราะว่าสัญญาณ divergence มันยังไม่ค่อยชัดทั้งขา ขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะครับ ดังนั้นถ้าถ้าโดยส่วนตัวผมผมจะดูแบบนี้ ถ้าผมเปิด sell แล้วอยากจะถือออเดอร์ยาวๆ ผมจะรอ divergence ของสวิงนี้ก่อน divergence มันจะเป็นไปได้ สอง แบบ นะครับดังนั้น อันที่ หนึ่ง เลยคือ เขาทำสวิง lower high ครั้งที่ หนึ่ง โดยต้องชัดกว่านี้นะ ต้องชัดกว่านี้แล้วก็อาจจะไม่มี divergence เลยก็เป็นแบบนี้ก็ได้ กรณีที่ หนึ่ง กรณีที่ สอง เป็น exaggerated divergence ครับ คือไม่ไม่ถึงกับขั้นที่เป็น divergence แบบ classic divergence ก็คืออาจจะขยับ sideway ขึ้น ใกล้ๆกับ high เดิม แล้วก็ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยอาจจะเกลี่ยขึ้นมาข้างบน ได้นิดหน่อยหรือใกล้เคียงกับเส้น ศูนย์ศูนย์ Stochastic ก็ต้องขึ้นมาข้างบนได้ด้วยนะครับ ใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าในกรณีแบบนี้เนี่ยมันจะเป็น exaggerated divergence เท่านั้น แต่ว่าจะไม่สามารถ ดีดทำ new high ทะลุ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ไปได้นะครับ อันนี้คือ ถ้าจะจับตาขา sell ตอนนี้เนี่ยก็คง รอให้เขาย่อขึ้นไปก่อนเนาะกรณีที่ หนึ่ง นะครับ แล้วค่อยหาจังหวะเปิด sell ข้างบน โดยที่ Stochastic จะต้องขึ้นไปโซน overbought นะครับ กรณีที่ หนึ่ง กรณีที่ สอง ให้เขา break out ลงมาเลยนะครับ ก็คือ break out แนว สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ลงมาเนี่ย แล้วก็ retest แล้วก็ค่อยลงนะครับ อันนี้ไอเดียในการเทรด EURUSD สำหรับเปิด sell นะครับ ส่วนขา buy ก็จากสภาวะ bearish ในสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็เริ่มปรับฐานเนี่ยขา buy ก็ ยังไม่ค่อยแนะนำให้เปิด buy ในช่วงนี้นะครับ ผมว่าราคามันสูงไป แล้วก็ divergence ต่างๆ มันยังไม่เกิดนะครับ ถ้าจะเปิด buy แบบถือออเดอร์ยาวๆเนี่ยยังไม่แนะนำนะครับ ดังนั้นให้เพื่อนๆจับตาดู สัปดาห์หน้าอีกทีหนึ่งนะครับ โดยขยับ time frame ลงไปที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมง ก่อนก็ได้นะครับ คือเล็งไว้แบบนี้ถ้าสมมุติว่า เขาสามารถที่จะดีดทำ new low จากสัปดาห์ที่แล้วได้เนี่ย เราจะเห็น divergence ตัวที่ หนึ่ง เหมือนทองคำครับ เป็น classic divergence ตัวนี้เพื่อนๆจะเห็น divergence ตัวที่ หนึ่ง ก่อน แล้วเราถึงจะ พอ หาจังหวะที่จะเปิด buy นะครับ ถ้า divergence ไม่มาเนี่ยอย่าเพิ่งพิจารณาเปิด buy นะครับ เพราะว่าสภาวะตลาดตอนนี้มันยังเป็นขาลงในระยะสั้นอยู่ ดังนั้นถ้าถ้าเราเอาเทคนิคไปจับนะครับ โดยใช้ Fibo เนี่ย divergence ของ EURUSD ในกรอบ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย ผมมองว่ามันจะเห็นครั้งแรกเนี่ยที่ราคาประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดแปดหก ถ้าคือเขาต้องสามารถ break out แนวนี้ลงมาได้แล้วก็ มาถึง หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดแปดหก เนี่ย แนวนี้มันจะเป็นแนว Fibo หนึ่งสองเจ็ด ของ minor swing ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นแนว Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ confluence กันพอดีของ major swing ขาขึ้นตัวนี้ งั้น divergence แรกที่เราจะเห็นเนี่ยคือโซนนี้น่าจะมี divergence เกิดขึ้นครั้งที่หนึ่ง งั้นถ้าเพื่อนๆเข้า buy โซนที่เกิด divergence เนี่ย ก็แนะนำให้ดู price action ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ว่าเราควรจะถือออเดอร์ยาวหรือถือออเดอร์สั้นนะครับ คือถ้า price action ที่มันเกิดขึ้นมันแรงโดยทิ้งไส้แท่งเทียนยาวๆไว้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นไปได้ได้ไกลประมาณครึ่งหนึ่งของ swing curve ที่เขาลงมาล่าสุด แต่ถ้าเขาชนปุ๊บแล้วเขานิ่งๆอะครับ สมมุติว่าเขาชนที่ ห้าสิบจุดศูนย์ ตรงนี้เนาะเมื่อกี้ หนึ่งแปดห้า แถวๆนี้ครับ คือถ้าเขา break out ปุ๊บลงมาชนเนี่ยแล้วเขานิ่งๆ ปรับฐานอยู่อย่างเงี้ยนะครับ มันแปลว่าเขาจะลงต่อนะ อันนี้ถ้าเข้าแล้วต้องพิจารณาปิดกำไรเสียนะครับ ไม่ต้องถือยาวนะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็คงจบทั้ง EURUSD แล้วก็ทองคำนะครับ เพื่อนๆที่มี ข้อสงสัยหรือข้อซักถามนะครับ ก็ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมว่าไม่ว่าเราจะเทรดเข้า order buy หรือ sell stop loss เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เราจะเทรดโดยไม่มี เอส แอล ไม่ได้นะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าตลาดมันจะผันผวนมันจะป่วนเมื่อไหร่ ก็ไม่ต้องตื่นตีสี่ตีห้ามานั่งรอลุ้นนะครับ ก็และสุดท้ายจริงๆก็คือให้ใช้เทคนิคของเพื่อนๆนะครับ อันนี้ผมแชร์แนวรับแนวต้านแล้วก็เทรดไอเดียใน ในเทคนิค swing trade ผสมผสานกับ Trend Following นะครับ ถ้าถ้าเราจับทางได้ในสิ่งที่ผมพูดก็จะมี สอง อย่างผสมกัน แต่จะเข้าออเดอร์ตรงไหนเนี่ยก็ขอให้เพื่อนๆดูที่หน้างานนะครับ แนวรับแนวต้าน ไม่ใช่ แนวที่ดึงดูดราคามาให้มันถึงแล้วเกิด price action มันเป็นจุด ที่บอกว่ามันจะมี demand supply มากกว่าปกติเท่านั้นเองนะครับ แนวรับแนวต้านเนาะ แล้วก็ให้เทรดตามเทคนิคของตัวเองนะครับ อย่ามาลอกผมนะ เพราะว่า ในรายละเอียดเทคนิคส่วนตัวของผมเนี่ยผมแชร์ยังไม่หมด เพราะว่าเวลามันก็ไม่พอที่จะเล่าทั้งหมดนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามทุกๆสัปดาห์นะครับ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ก็ สวัสดีครับ